ซึ่งเป็นคนคุมกฎนะครับให้สัมปทานกับพวก DTAC Advance เนี่ยไม่สามารถที่จะมาเข้ามาแข่งกับตัว DTAC ตัว Advance แล้วก็ตัว True ได้ ถ้าเกิดต้องการเข้ามาแข่ง จะต้องไม่ใช่ผู้คุมกฎอีกต่อไป จะต้องมีผู้คุมกฎขึ้นมาใหม่นะครับ ซึ่งในที่นี้เนี่ยเขาบอกว่าจะต้องมีผู้คุมกฎที่เป็น independent body นะครับ ซึ่งเมื่อก่อนนี้เนี่ยที่เกิดเราจำได้คือกทชนะครับ NTC ที่เราเห็นว่าเพิ่งล้มไปเมื่อ 2-3 ปีก่อน แล้วก็มี NBTC มา replace นะครับ ก็จะเป็นปาร์ตี้นี้ที่บอกว่าจะเข้ามาคุมกฎแทนตัว TOT กับ CAT ตัว TOT กับ CAT เนี่ยจะต้องกลายเป็นผู้เล่นเหมือนกับ Advanced DTAC True ไม่สามารถจะมาบอกได้แล้วว่าสามปาร์ตี้นั้นน่ะจะต้องทำอะไรบ้างนะครับไอ้ตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่ทำให้ภาพของ industry มันเปลี่ยนทำให้เกิด NBTC เกิดขึ้นในปัจจุบันนะครับ กฎหมายข้อที่2นะครับก็คือเรื่องของไอ้ตัว กฎหมายรัฐธรรมนูญปี 2007 นะครับเขาบอกว่าคนที่คุมกฎจริงๆเนี่ยมันไม่ใช่กตชนะครับแต่มาบอกว่ามันคือกสทชที่สามารถที่จะเข้ามาคุมทั้งในแง่ของตัว telecom แล้วก็ตัว media ด้วยนะครับ implication ของกฎหมายข้อนี้มันบอกแบบนี้ทำให้ในปี 2010 นะครับที่เราเห็นว่ามันจะมีการประมูล 3G อยู่ละอยู่ดี CAT ก็ออกมาบอกว่ากทชเนี่ยไม่มีอำนาจหรอก ไม่สามารถทำการประมูล 3G ได้เอากฎหมายข้อนี้เอามาตีกทชนะครับแล้วก็ทำให้ศาลเนี่ยยุติการประมูล 3G ไปในรอบนั้นนะครับแล้วก็บอกว่าต้องมีการตั้งคณะกรรมการอิสระขึ้นมาใหม่ที่ชื่อกสทชหรือ NBTC นะครับที่เราเห็นกันอยู่ในปัจจุบันนะครับเพราะงั้นเนี่ยสองกฎหมายนี้จะเป็นกฎหมายหลักที่ทำให้ภาพของ industry มันเปลี่ยนนะครับ ย้อนกลับมาตรงนี้นะครับที่ผมบอกว่าพอมันมีการเปลี่ยนกฎว่า ตัว TOT กับ CAT เนี่ยไม่สามารถจะเป็น regulator ได้แล้วเนี่ย NBTC นะครับก็เลยเข้ามาเป็นผู้คุมกฎแทนนะครับคุมทั้ง TOT คุมทั้ง CAT นะครับคุมทั้ง Advanced DTAC แล้วก็ True นะครับตัวกระทรวง ICT กับกระทรวงการคลังนะครับ ก็ยังจะมีบทบาทอยู่แต่จะมีบทบาทเฉพาะกับ TOT กับ CAT แค่นั้นนะครับกระทรวงการคลังเป็นผู้ถือหุ้นใหญ่ของ TOT กับ CAT นะครับขณะที่กระทรวง ICT เนี่ยเป็นผู้คุมนะครับการดำเนินงานแล้วก็การ operate ของตัว TOT กับ CAT นะครับก็ picture มันก็จะเป็นแบบนี้ว่าต่อไปเนี่ย TOT กับ CAT ไม่สามารถจะมาบอกได้ละว่าตัว Advance จะต่อสัญญาสัมปทานได้ไหมจะคิดเงินเท่าไหร่นะครับตอนนี้ก็จะไม่มีภาพนั้นละทุกคนก็จะมาขึ้นตรงอยู่กับกสทช.คนเดียวนะครับ อย่างที่ผมบอกนะครับ agenda ที่2คือสถานการณ์ปัจจุบันในกลุ่ม telecom นะครับ ตอนนี้เราถามว่า penetration หรือว่าคนที่ใช้มือถือนะครับในประเทศเนี่ยมันอยู่ที่เท่าไหร่ละนะครับในกราฟเนี่ยแสดงให้เห็นว่ามันขึ้นมาโดยตลอดนะครับผู้ใช้มือถือก็เพิ่มขึ้นมาโดยตลอดนะครับ พอไปถึงปี 2011 นะครับผู้ใช้มือถือเนี่ย มันมีอยู่มาสัก 110% ของจำนวนประชากรทั้งประเทศนะครับถามว่าเอ๊ะทำไมมันไม่ใช่100เรามีอยู่แค่นี้ทำไมมันขึ้นไปถึง110นะครับมันกำลัง imply ว่าใช่ครับ1คนเนี่ยถือ2ซิมนะครับไม่ได้ใช้แค่1เบอร์ละใช้2เบอร์นะครับเบอร์ที่2เนี่ยอาจจะใช้เล่นอินเทอร์เน็ตอย่างเดียวนะครับอีกเบอร์หนึ่งก็ใช้โทรอย่างเดียวนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะเห็นว่า penetration เนี่ยมันเลย100ขึ้นไปนะครับไปเป็น110แต่ถามว่าไอ้ระดับ 100% เนี่ยมัน imply ว่าอะไรมันบอกว่า โอเปอเรเตอร์แต่ละเจ้าเนี่ยไม่สามารถจะโต volume ได้ละนะครับจะโต volume ได้เนี่ย มันก็คือเกิน100ไปเนี่ยมันแทบจะไม่มีใครสามารถจะขึ้นไปได้มากกว่านี้ละนะครับแสดงว่า Market เนี่ยมัน mature เต็มที่ละนะครับการที่จะมี growth มาใหม่ๆเนี่ยจะต้องหา Product เข้ามาเล่นนะครับคนจะไม่สามารถเพิ่มได้ละนั่นไม่เป็น Key Driver ของบริษัทอีกต่อไปละนะครับก็จะเป็นภาพ พวกนั้นก็ครับพวกนั้นก็เหมือนกันครับก็ตอนนี้ก็คือ ทุกคนเนี่ยแทบจะมีมือถือหมดละนะครับก็เกือบ 100% นะครับ จริงๆผมไม่ค่อยแน่ใจว่ามันถึงขั้นไหนนะครับแต่ทุกคนเนี่ยน่าจะเกิน100หมดละนะครับมีแต่ประเทศที่กำลังพัฒนาอย่างพวก กัมพูชาเวียดนามเนี่ยอันนี้อาจจะยังไม่ถึง นะครับก็เป็นภาพของประเทศที่แบบมีมือถือใช้มานานพอสมควรมันก็จะเลย 100% ครับผม ครับ อันนี้คือ structure นะครับว่าไอ้ที่เราบอกว่า 110% เนี่ยมันเป็นโครงสร้างของคนที่ใช้มือถือแบบเติมเงินเนี่ยเกือบ 90% นะครับคนใช้แบบรายเดือนนะครับมีแค่ 10% เอง นะครับ มาจากบริษัทครับ ก็บริษัทเขาวัดเอาจากจำนวนลูกค้าที่เขามีอยู่ในปัจจุบันครับ คือลูกค้าของAdvance ใช่ไหมครับพอเวลาเขาวัดมาเนี่ยเขาก็จะเห็นว่าลูกค้าของเขา100คนใช้มือถือผ่านระบบเติมเงิน 90% นะครับแล้วก็เป็นรายเดือนเนี่ย 10% ทั้ง Advance dtac True เนี่ยมันภาพเดียวกันนั่นแปลว่า Operator มีอยู่แค่3เจ้าในประเทศมันก็เลย present ทุกอย่างว่าโครงสร้างมันควรจะเป็นคนเติมเงินเนี่ย 90% ของจำนวนคนใช้มือถือทั้งหมดของประเทศ ถูกครับ อัปเดตครับอัปเดต ใช่ครับ จริงๆเนี่ยต้องบอกว่า structure ตรงนี้เนี่ยมันไม่เปลี่ยนมาประมาณสัก 2-3 ปีละนะครับ Prepaid เนี่ยเป็นคน dominate จำนวนของผู้ใช้มือถือในบ้านเรานะครับมานานพอสมควรละ นะครับคนที่ใช้ตัวรายเดือนเนี่ยถือว่าไม่เยอะเลย นะครับแต่เรื่องของ คุณภาพแล้วก็การใช้งานเนี่ยต้องบอกว่าคนเติมเงินเนี่ยเป็นคนที่มีฐานะแล้วก็เป็นคนที่ให้รายได้กับโอเปอเรเตอร์มากกว่าคนที่ใช้แบบเติมเงินเยอะมากนะครับเดี๋ยวผมจะแสดงให้เห็นนะครับว่ามันเป็นภาพแบบไหน นะครับ อันนี้ผมแสดงให้เห็นนะครับว่ามี3เจ้าแล้วเนี่ยใครคือเจ้าตลาดในแง่ของจำนวนของ คนที่ใช้บริการมือถือนะครับ Advance เนี่ยเป็นเบอร์1นะครับมี Market Share อยู่ 44% นะครับ DTAC เนี่ยมีอยู่ 31% นะครับขณะที่ True เนี่ยมีอยู่ 25% นะครับในแง่ของจำนวนของผู้ใช้มือถือนะครับ ภาพนี้จะให้เห็นความแตกต่างว่าAdvance เนี่ย แม้ว่าจะมีไอ้ตัวpercentage ของคนที่ใช้มือถือเนี่ย 44% แต่เมื่อเรามาดูเรื่องของสัดส่วนในแง่ของ revenue แล้วเนี่ยเขามีสัดส่วนถึง 54% นะครับ DTAC เนี่ยภาพไม่ค่อยเปลี่ยนเท่าไหร่เขายังมีสัดส่วนอยู่มาสัก 33% นะครับขณะที่ True เนี่ยเราจะเห็นว่าในเรื่องของจำนวนคนใช้มือถือเนี่ยเขาอยู่ประมาณสักเกือบๆ20 กว่าเปอร์เซ็นต์แต่พอมาลง จำนวนรายได้เนี่ยเขามีสัดส่วนแค่ 13% อันนี้มันอธิบายอะไรนะครับมันอธิบายเรื่องของ market position นะครับว่าคนที่เล่นเรื่องราคาจริงๆต้องการให้คนเข้ามาเป็นลูกค้าจริงๆเนี่ยคือ True นะครับรายได้ต่อหัวของ ไอ้ตัว subscriber ที่เขาได้เนี่ยได้น้อยมากเมื่อเทียบกับทั้ง Advance DTAC นะครับทำให้รายได้ที่เขาได้มาจริงๆต่อ1 subscriber เนี่ยมันน้อยที่สุดนะครับเราก็เห็นชัดเจนว่าโครงข่ายของเขามันก็ไม่ได้เอื้อให้เขาแบบสามารถจะ สร้างรายได้ได้มากๆเท่ากับ Advance แล้วก็ DTAC นะครับมันก็ตอบโจทย์ทุกอย่างคนใช้ True ก็จะเห็นว่าพอเราใช้เนี่ยมันจะหลุดบ่อยมากกว่า2เจ้านะครับมันก็จะเป็นภาพแบบนี้นะครับ ภาพรวมนะครับ ครับผม Advance เนี่ยจะเป็นพรีเมียมมากกว่าคนอื่นนะครับเขาจะเจาะกลุ่ม corporate มากกว่านะครับไม่ได้เรื่องราคาเน้นเรื่อง quality ของ network นะครับเขาจะบอกว่า โครงข่ายของเขาเนี่ยเมื่อมาใช้เขาสามารถจะ cover ได้ทุกพื้นที่ไม่มีหลุดนะครับสิ่งที่เขาขายคือ coverage นะครับเขามี coverage ที่เยอะมากเพราะงั้นเนี่ยเขาไม่ลงไปเล่นราคานะครับเขาจะสร้างตัวเองเป็นพรีเมียมนะครับเราจะเห็นว่าแพ็กเกจของ Advance เนี่ยต้องถือว่าแพงกว่าเจ้าอื่นจริงๆนะครับแต่ก็เขามีเหตุผลนะครับเพราะว่ามี network ที่ดีกว่าคนอื่นสามารถจะขายได้นะครับขณะที่ DTAC เนี่ยวาง position ของตัวเองว่าเป็นอันดับ2นะครับไม่ได้เล่นเรื่องราคามากนะครับไม่ได้มีโครงข่ายดีเหมือน Advance มากนะครับแต่ก็สามารถจะรั้งอันดับ2ไว้นะครับ อันนี้คือรายได้ต่อARPU นะครับมันเป็นศัพท์อีกอย่างหนึ่งที่กลุ่ม telecom ใช้แต่จริงๆแล้วเนี่ย ARPU พอเวลาเราพูดง่ายๆเนี่ยก็คือรายได้ต่อ subscriber นะครับ1คนสร้างรายได้เท่าไหร่ให้กับบริษัทนะครับอันนี้ก็จะทำให้เห็นนะครับว่า ทั้ง3บริษัทนะครับตัวรายได้ต่อ ลูกค้าเนี่ยมันลดลงโดยตลอดนะครับตรงนี้อย่างที่ผมบอกว่ามัน imply เรื่องของ penetration นะครับที่มัน 100% นะครับเขาไม่สามารถที่จะแบบจะโตแล้วเพราะงั้นเนี่ยต้องเล่นเรื่องราคานะครับต้องลดราคาเพื่อให้คนใช้ไอ้ตัว มือถือมากขึ้นนะครับมันก็เลยเป็นภาพว่ารายได้ต่อหัวเนี่ยมันลดลงมาตลอดนะครับ จะเห็นว่ามันมีอยู่ช่วงหลังๆนะครับที่รายได้ต่อหัวนะครับมันเริ่มขยับขึ้นนะครับคือมันไม่ลงหนักเหมือนตอนช่วงต้นๆเหมือนปี 2006 2007 นะครับมันเริ่มแบบ stabilize นะครับแล้วก็มีหักหัวเพิ่มขึ้นด้วยนะครับถามว่าตอนนี้มันเกิดอะไรขึ้นนะครับใน sector telecom นะครับ 3G นะครับจะเป็นตัวที่อธิบายว่าตอนนี้เนี่ยรายได้ต่อหัวของคนเนี่ยมันเริ่มขึ้น